ว่าจะได้ตัวอะไร ไป let's go มาครับ เป็นบราซิล วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมือถือมาแนะนำนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง แถมยังลดสูงสุดถึง 40% ปลอดภัยไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับ มีให้บริการทั้ง Facebook และ Line สามารถไปติดตามหรือสอบถามได้ที่แคปชั่นข้างล่างที่ทิ้งไว้ให้นะครับผม เติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ สามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ไปเลยครับผมไปเติมกัน มาแล้วครับสำหรับแพ็คปฏิทินคริสต์มาสนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาจัดกันนะครับด้วยงบประมาณ 290 บาทนั่นเองนะครับผมที่ผมเติมมาในวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นแพ็คสเต็ปไปเรื่อยๆนะครับผมก็สุดวันสุดท้ายเนี่ยของผมเหลืออีก 5 วันเท่านั้นนะครับถึงจะหมดนะ เท่านี้ก็ประมาณ 20 วันไปก่อนนะครับสำหรับในการเปิดวันนี้ และแพ็ค ที่สิ้นสุดก็คือ 96 ถึง 105 ในวันนี้นะครับผมก็ ถ้าอีก 5 วันเนี่ยก็จะเป็น 100 ถึง 105 นะครับผมโหน่าจัดมากๆนะครับ วันนี้ได้มัชเชลาโน่เนี่ยเยอะมากๆ บอกเลยว่าโอ้โห มัชเชแบบจุกๆเลยครับผม มาดูกันในวันนี้นะครับผมจะได้ตัวไปใช้งานหรือเปล่านะครับ ในแพ็คนี้มันขายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอาไว้ตัวใช้งานแล้วกันนะครับผม ไปครับแพ็คแรกครับผม ลุยนะครับ จะเป็น กลางลุกครับ นี่ตำนานเนี่ย ตำนานจะเป็นตัวอะไร 98ไอ้ ไม่เป็นไรครับลุ้นต่อกันยาวๆครับมีหลายแพ็คครับผมแล้วก็รับมัชเชไปนะครับ โหมัชเชจุกจริงๆอ่ะสำหรับแพ็คสเต็ปนี้นะครับผม มา 96 ถึง 105 ครับ ปฏิทินสู่คริสต์มาสวันที่3นี่ครับผมวันนี้ก็มี 20 วันที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับผม Let's go มาเป็น TOTS ได้เป็นกิจกรรมเก่านะครับแล้วก็อาร์เจนตินาครับผมกองหน้าผู้ใด ตำนานอีกแล้วครับผมโอเคเยี่ยมยอดมะพร้าวดอง มารับอีก500เพชรนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ 99 ถึง 105 นะครับผมเป็นแพ็คของบาลังดอร์เฉพาะบาลังดอร์เท่านั้นนะ วันที่ 5 ครับผม Let's go ปดึ๊บมาเป็นสเปน โอ้โหกองหลังกูรู้เลยตัวเดียวอ่ะมันมีอยู่ตัวเดียวแหละที่ออกบ่อยๆอ่ะ นั่นไงกูว่าแหละมาลุยกันต่อครับรับมาเชไปนะครับผม มา 96 ถึง 105 นี่ก็คือแพ็คที่เด็ดของเราเลยนะครับ วันที่ 7 ครับ ลุย ส่วนมากแพ็คนี้มันก็จะเป็น 96 ถึง 105 นะสัดส่วนใหญ่นะ ที่ผมดูมาเนี่ย เป็นน่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมของฮีโร่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าฮีโร่เนี่ยจะได้ตัวอะไร มาเป็นเนเธอร์แลนด์ CM เนี่ยไม่ใช่กุลิตแน่นอน เพราะว่ากุลิตไม่มีตัวแบบนี้ โอ้โห มาเป็นเดิร์กเขาครับ ลุยกันต่อ 500 เพชร มัดเช จุกๆ รับไป รับเลยวันที่ 9 และวันที่ 10 นะครับ 96 ถึง 105 นะครับ น่าจะรวมแพ็คนะ น่าจะรวมทุกแพ็คเลยนะครับผมมีทั้งกิจกรรมใหม่แล้วก็กิจกรรมเก่าในแพ็คเดียวเลยนะครับผมสำหรับ 96 ถึง 105 แล้วก็ลุ้นเอาแล้วกันนะครับ ไป โอ้โห กิจกรรมเก่าเกิน CM CB โอ้บอลมัดว่ะ ไอสัตว์แม่งอะไรวะเนี่ย รับไปครับ 500 เพชร มา แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะกิจกรรมของฮาโลวีนนะครับ ก็คือ 99 ถึง 103 แต่ว่าก็นั่นแหละ แพ็คนี้มันไม่มีตัวใช้งานหรอกมั้ง แค่ 103 เองนะครับ มาเป็นอังกฤษ น่าจะเป็นแจ็คกิลิตว่าแหละแจ็คกิลิต นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกครับ แพ็คนี้มัน ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ 99 ถึง 103 ของฮาโลวีนนะครับ มา รับมาเชแล้วเราลุยกันต่อครับผม ก็ เพิ่งวันที่ 13 เองนะครับ อีกตั้ง 7 วันนะครับถึงจะเปิดครบมาลุยกันต่อครับ 96 ถึง 105 แพ็ครวม ไป let's go เป็นอุโมงค์เขียวครับ มาเป็นอุรุกวัยฮะ กลางรับ โอ้โหเหี้ยตัวอะไรวะ อะไรครับเนี่ย โอเครับเพชรแล้วก็รับมาเชไปนะครับ มาดูกัน วันนี้ขอแบบดีๆสักครั้งเถอะโอ้ย290 บาท แพ็คสเต็ปมันน่าจะได้คุ้มแหละนะ มา 96 ถึง 105 ครับผม รวม let's go วันนี้ 17 แล้วอีก 3 วันเท่านั้นนะ ไป เป็น โอ้โหฮาโลวีนนี่เฮียไม่มีตัวใช้งาน มัน กิจกรรมเนี้ยมันไม่ดีเท่าไหร่นะเอาจริงๆมารับเพชรแล้วนี่เลยครับ ก็คือแพ็ควันที่ 19 นะครับ เป็นแพ็คของทีเด็ดของเรานั่นคือ 99 ถึง 105 สำหรับกิจกรรมใหม่นั่นเอง กิจกรรมใหม่มีตัวที่น่าใช้น่าเล่นกันเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ที่ผมอยากได้ก็หลายตัวพอหลายตัวมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร ไป let's go มาครับ เป็น บราซิล RW ลาฟินยาสวย ลาฟินยาครับ ลาฟินยา104ครับ ผมก็จะเอาแทนทางด้านของรามินยาเมาของผมเลย เพราะว่ารามินยาเมาของผมเนี่ย stat น้อยมาก แต่ว่าวันนี้นะครับราฟินยาโอ้โหความเร็ว 120 การเลี้ยงบอล 116 โคตรเยอะนะครับราฟินยา มาแบบนี้แล้วมัดเช เยอะขนาดนี้ มัดเชเยอะ ได้ตัวดีด้วย อย่างนี้มันต้องอัปเกรดนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเม็ดแดงในคลิปนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็รอดูมัดเชอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค เราขอดูโฆษณาครั้งแรกของในเกมแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพื่อจะเอาเพชรจะได้ครบ 3,000 เพชรเพื่อจะไปเปิดแพ็คนะครับผม โอเค ขออนุญาตดูโฆษณาสักครู่นะครับ ก็จะเป็นโฆษณาของหมูนะ ความยาวก็ประมาณ 15-30 วินาทีนะครับผมโดยประมาณ แต่ว่าโดยประมาณปกติอยู่ที่ประมาณ 30 วินะครับผม ที่เขาจะให้เราดูโฆษณา ประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็ รับไปเลยครับทางด้านของ 50 เพชรนะครับ โอเค รับแล้วนะครับเราก็จะมีอยู่ 3,000 เพชรนะครับ 3,000 เพชรนี้เราจะเอาไปเปิดทางด้านของกิจกรรม 100 ถึง 105 นะครับ จังหวะเมื่อกี้เราได้ 99 ถึง 105 ได้มา 104 นะครับ แต่ว่า 100 ถึง 105 เนี่ย ขอให้ได้ตัวดีกว่า 99 ได้ไหม ไปครับผม มา ฝรั่งเศส RM ครับ โมนาโกว่ะ ใครวะ โอ้โห ไม่แย่ว่ะ ถามว่าตัวนี้เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ แต่ว่า เอาแลกดีกว่า กูแลกดีกว่า กูแลกหมดอะจังหวะเนี้ย โอเคครับ 96ถึง105 ครับผม ปลดล็อก let's go แพ็คนี้ก็มีโอกาสให้ตำนานค่อนข้างที่ยากนะครับ เพราะว่า นั่นแหละ rate มันออกยากมาก มา โปรตุเกส CM โอ้โห ไอ้เฮียแล้วแม่งเสือกได้4ตัวด้วย ไอ้สัสเฮียอะไรเนี่ย แม่งได้4ตัว โอ้โห มา เราก็จะเอาทางด้านของราฟินยาของเราเนี่ยครับ เอาเข้าทีมหลักของเราเลยนะ ราฟินยาเข้าทีมแล้วนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปเราจะไปตีบวก การตีบวกนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเม็ดแดงหรือเปล่า แต่ต้องดูมาเชลโนอีกทีนะครับ แต่ว่า ก็จะฝืนๆให้ได้เม็ดแดงในวันนี้ นะครับผม 2ลำดับเนี่ยมันน่าจะใช้มาเช2ตัว ก็จะขึ้นเม็ดฟ้านะครับ โอเค เหลืออยู่4ตัว น่าจะได้อยู่4ตัวก็ประมาณ 80% 80% มีโอกาสติด แน่นอนแหละ มา ลุ้นไปตามๆกัน โอเค ติดครับ โอเคครับ โอ้โห ราฟินญา108ชื่นใจสุดๆ ดีใจสุดๆ ราฟินญา108นะครับ เดี๋ยวเรามาบอกว่าเราจะอัพอะไรเรื่องของ ranking ของมันนะครับผมเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งขออนุญาตโอนเลเวลให้กับราฟินญานิดนึงนะครับผม ก็ โดยประมาณที่ผมจะอัพแต้ม skill ในวันนี้นะครับ ดูจาก stat ของมันแล้วผมน่าจะอัพเรื่องของความคล่องแคล่วนะครับผมเพราะจะเพิ่มความเร็วด้วยการเลี้ยงบอลก็เพิ่มด้วยนะครับผมโหขนาดแค่ยังไม่ได้อัพเลเวลนะความเร็วถึง133เลยนะครับผมก็ได้ทำการไป เขาเรียกว่าถ่ายทอดการฝึกนะครับแต่ว่าแต้มผมไม่พอนะตอนนี้ผมก็เลยได้ไปซื้อในร้านค้านะครับจำนวน50อันก็ประมาณ500นะครับผมแล้วเราก็จะไปโอนเลเวลกันเลย โอนไปนะครับอย่างที่รู้แหละมันไม่ได้ตามเป้าหรอกนะครับผมก็เลยทำการนะครับไปฝึกให้ถึงเลเวล20เพื่อจะได้เพิ่มสมรรถภาพของ ราฟินญาขึ้นไปอีกนะครับผม โอเคเพิ่มไปให้สุดเลยครับ เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ และ stat ของราฟินญานะครับความเร็ว157นะครับการยิง129และการเลี้ยงบอล148นะครับโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมสำหรับใครที่เปิดได้ ราฟินญาคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเคยได้ลองใช้ราฟินญาแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมเก่งยังไงบอกผมมาทีนะเดี๋ยวผมรีวิวให้สำหรับคลิปวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ 7,000 sub แจกรางวัล303 รางวัลนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่สิ รางวัลละ103รางวัลนะครับสำหรับถ้าครบ 7,000 sub ในเดือนนี้นะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจากวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ